สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องวีระดั้มแต่งนะครับ วันนี้เรามาปลุกผีกันครับ มาปลุกคุณปู่ครับ คันนี้ขายแล้วครับ ขายให้ซับทวีคูณน้ำดื่มครับ เดี๋ยวให้ น้องหมางเติมลมก่อนครับ
รารุกยาวเลย
เจออีกแล้วครับลุงพรครับ โอ้รถอำนาจรัฐเด็ด
รารุกยาวเลย สังทองครับสังทอง
สังทองครับ
เอาเลยไม่ต้องไอ้เมียกูดูอยู่ หยุด
<laughs> ไม่ได้ไลฟ์ YouTube
ไหนกุญแจ
<laughs> กลัวเมียเจอ <laughs> เอาเผาหัวเลยเจ๊ เดี๋ยวดู
ใช่มึงใส่กุญแจใส่นั่นไว้นะ
เผาหัวเผาหัว เจ๊เผาหัวอื่น
เขาต้องทดสอบก่อน เอาในเรื่องมั้ง
เดี๋ยวให้ลุงพรจัดการครับ นี่จอดอย่างเดียวครับไม่มีปัญหาอะไรครับแต่กลัวแต่คลาสกับเบรกแค่นั้นแหละจอดนานครับจอดนาน3 ปี
หลังจากพักผ่อนนาน
เป็นไงนะครับ โอ้สุดยอดครับ จอด3 ปีครับ
อะไรมันมา
โอ้โห ครั้งเดียวติดเลยครับ เอาดับก่อนดับก่อน ดับก่อนเจ๊ดับก่อน ดับก่อนเช็คก่อนเช็คก่อน
ไอ้มัน ไปทาง
อ๋อ
นั่นอะไรจะมาหรอ
โอ้ ทีเดียวครับทีเดียวติด <laughs> โอ้ลุงพร แน่นอนแน่นอนครับ <laughs> ผมบอกแล้วว่าเครื่องมันแจ๋ว จอด3 ปีครับ จอด3 ปีครับสตาร์ททีเดียวติดเลยครับ
โอ้พี่เนี่ยเราให้ลุกเหมือนลุก
โอ้โห แกแต่เก๋าครับ
ล้างมาแล้วเหรอ ล้างแล้วเหรอ
ก้มดูดิเนี่ยมันโยกเด้มันโยกเด้
มันโยกแต่มันแค่
เออน่ะมันโยกอยู่
ลงได้ไม่ได้หรอก
คาร์ดอ่ะ
น้ำมันเติมน้ำมัน
เติมน้ำมันเอา
ใส่เกียร์ขับได้
ขับกลับบ้านได้เลยครับ
รถมันไม่ได้เป็นไร
เดี๋ยวพี่นะ
อันนี้เสียหมางก็มาเติมลมให้ครับ
ไม่ได้เติมได้ดูน้ำเลย ก่อนไหม
ไอ้ยา
เกียร์ด้วยดูน้ำก่อนกลัวน้ำมันแห้ง
ดูน้ำดูท่าก่อน
นี่ไปสตาร์ทแล้วยังไม่ได้ดูเลย
ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวรอคุณหมางเติมลมเราก็ดูก็ได้ดิกเอาไอติมมาเสิร์ฟเนี่ย เอาไอติมมาเสิร์ฟไอศครีมอ่ะ โอ้ลุงพรนี่ของแกแรงครับแกปลุกผีได้
น้ำไม่มีเลยหยดน้ำมาเติมหน่อยมัด
มาเอาน้ำมาเติมก่อนแล้ว เอาน้ำดื่มซับทวีคูณอ่ะ ไป นี่ครับเท่าแก่มาเช็ครถเองเลยครับ แอบเมียซื้อครับ
ดังเลือด
โอ้
โทรศัพท์ผม
เห็นกล้องนึกว่าไลฟ์สดครับ <laughs> กลัวเมียเห็น อ่ะ ของพี่มีแล้วอยู่หลังรถ นี่โอ้นี่เลี้ยงไอศครีมครับ
ต้องกินครับ
กินไอศครีมก่อนครับให้ใจร่มๆเดี๋ยวน้ำมาใส่กัน
เอาเลยครับ เอาเลยครับตามสบายเลยครับ
ครับผม เอาอะไรมายันไว้ เดี๋ยวหาเหล็กยันไว้ อ่ะป๋านี่
ไอ้จานเบรกหลังอะไรเปลี่ยนไว้ยัง ที่เคย
ไม่รู้เลย
ให้อนิชัยไปหาไม่ได้รอบนึงแล้วไม่ใช่เหรอ
จำไม่ได้เลย
ไม่ใช่ว่าจะไปเปลี่ยนในท้ายแอลไง
ไม่ มันทำมาหมดแล้วนี่รถ
ไม่ได้ทำหมดแล้วจะได้ไปตีโค้งใช้ใส่เลยไง
จำไม่ได้อ่ะ เออ
ไปถอดอันนี้ออก ใส่
ทำมานี่เลย
ไอ้นั่นน่ะไอ้เทอร่า
โอ้ยเจ้าของเก่งอยู่แล้วอาเซียนี่ทำได้ทุกอย่าง
วีโก้ต้องหยุดแล้วแม่งหมดไปรอบละ 30,000
โรงน้ำยังทำเองเลย <laughs> นี่ครับโอ้ประกอบโรงน้ำเองเลยครับ
หน้าหมาง
นางไปเอาน้ำอยู่ นี่น้ำบนรถเยอะแยะนี่โอ้ไปเอาที่ไหนนี่ ใส่น้ำแพ็คเลย โอ้มาแล้วครับ เสียหมางครับ เสียหมางไม่ดูน้ำเลยลุงพลสตาร์ทอย่างเดียว
น้ำไม่มีเลยสักหยดที่มาให้รถ
รถโจดหน่อยนะกันจะขิก
เออ ไอติมรถเราเนี่ย
ฮะ คือ
อ้าวเติม
ได้เปลี่ยนรูป130คูณด้วย20เท่าไหร่วะ130คูณ20ได้เท่าไหร่วะ
ก็2 ตัน 6
หนึ่งหนึ่ง รอบละ120 130
จิบจิบ2 ตัน 6
เอาวางสูบเลย พี่จะลากเอง
โอ้ลุงพรปลุกผีครับ ไม่ใช่ธรรมดา จอด3 ปีครับ ครั้งเดียวรู้เรื่อง
เพราะมันตัด
เดี๋ยวนี่ตัน
ลมมันตาด
อ๋อ
ลมมันเต็มแล้ว
เอา
เดี๋ยวให้เสียม้างเติมลมก่อนครับ
มันได้ลูกเขียว
เปิด มองยังไม่เปิดเลย มายังมาแล้ว
เดี๋ยว
เยอะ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 
มันมียางในใช่ไหม
นี่
เดี๋ยวมันจะไปชุบไม่
เติมเท่าไหร่ครับป๋า
2 ล้อ
70
ไม่ต้องวัดเราให้ไปก่อน
อ๋อยังเอาแค่หมุนไปได้อะให้ถึงบ้านนายชัยเดี๋ยวจัดการลูกนี้ เฮ้ยมึงอย่าปากโป้งวันนี้รถซ่อมยังไม่เสร็จนะมึง กูจะถูกตา
อู้โทษทีครับโอ้เหยียบขาพี่มองครับ
รอยเนาะ
มาข้างหลังฝั่งนู้นไม่ต้อง
เอา
มีแถบเดียว
ไปใช้ไปทำอะไรเหรอ
ฮะ
เขาไล่ระบบ
ต้องไปเซ็ต
ไปเซตระบบใหม่
ระบบใหม่หมดเลยต้องเอาไปทำพวก เช็คเครื่องเช็คอะไรเช็คเพราะว่าเวลามันขับแล้วมันจะไม่มีเวลาเช็ค
เอานี่เอาออกทำไมสตาร์ทเสร็จแล้วขับไปเลย
เฮ้ย
<laughs> กลัวครับกลัวสระเรือ
เฮ้ยครับ เอาเดี๋ยวนี้ยังไม่เสร็จจากยืนไปใส่คันนู้นต่อเลย
เอ้า ถอดเสร็จยื่นไปใจให้คืนเลย
เกาะชึ่งเกาะชึ่ง
คันนี้จัดมาเท่าไหร่นะ
20,000
นี่20,000ครับท่านผู้ชมคันนี้
มาจากประคำ เป็นที่22
อันนี้ก็วิ่งส่งน้ำโอ้โหไม่หวัดไม่ไหวแล้วครับ ผู้ชายขายน้ำครับ โอ้วันนี้เสียปาล์มมาครับนู่นเสียปาล์ม มายืนหัวเราะอยู่ข้างรถ นี่มาดูนี่เร็ว จะบอกอะไรครับท่านผู้ชม อันนี้ คืออดีตรถของเสียปาล์มครับ อดีตรถเสียปาล์มขับครับคันนี้
บาทขายติ้ม
นะครับคน เขาเคยขับเขามาจ้องอยู่ <laughs> ตั้งแต่เป็นวุ้นเส้นอยู่ครับเสียปาล์มขับคันนี้ ตั้งแต่ยังเป็นวุ้นอยู่เลย
เอาเตียงเลยน้อง ตัดเครื่องเตียงอยู่ เอาเลยที่บัญชีมา เดี๋ยวโอนซองให้
ครับผมขอบคุณครับ
เราของเพื่อนกันเลยนะ ไปทางวัดอ่ะ เดี๋ยวที่เรียนไปใช้อ่ะ แพง
ออกเดินทางแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> ยาวเลย ครับขอบคุณครับ เฮงเฮงรวยรวย สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ